เอาละกำลังแซ่บนะครับ เป็นกับผักนี่ครับกระหล่ำครับ เพื่อนยูทูบเบอร์เนาะ นี่ใส่เส้นลงไปนะทุกคน เป็นลงไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม
ครับ
ผมสองคนนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับและก็มาให้กำลังใจ ผมสองคนแซ่บๆกับ
ใช่ครับผม
หนุ่ม
หนุ่มไทยใหญ่
ไทยใหญ่อีอี
อีอีครับ
ยำแคบหมูครับ ยำแคบหมูแล้วก็ มีใส่เส้นใส่ อะไรผักกับแล้วก็มีแตงครับ โอ้คงจะไม่เห็นนะมันต่ำครับ
นี่มะเขือเทศ
มะเขือเทศเชิญทุกท่านนะครับมารับประทาน กับผมสองคนนะครับก็ฝาก ซ่องน้อยๆไว้สักซ่องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ ผมสองคนด้วยนะครับ
นี่ก็ฝากติดตามนี้ด้วยนะครับ
ยำหนัง แคบหมูครับ นะครับพร้อมแล้วก็ อืม อืมสุดยอดแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีแตงกินกับครับ
อืม อืม
ครับแซ่บๆน้ำผมสองคนครับ แซ่บอีหลีครับ คือหนุ่มไทยใหญ่
Okay. Yeah.
ใส่ หมูสับ ซุปเปอร์ตีนไก่ด้วย
นี่ครับ อร่อยสำหรับเรา อืม
แคบหมู
แซ่บ
แซ่บอีหลี
นี่ครับ
ใส่หมูยอด้วย มีหมูยอด้วยครับซุปเปอร์ตีนไก่
นี่ครับติงกัน กินเพื่อคนอยู่รอดนะครับทุกคน
Okay.
อืม อืม ถ้าทุกคนเห็น คลิปของเบา nonghan แวะมาให้กำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ อืม นี่นะครับ อืม นี่ครับซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ กับหมูยอนะครับ อืม ได้มาแล้ว เอาวิจิพาเอาวิวนี่ที่เผาเนี่ยแค่เจเรียเอาเว้โน้กว่าละเขาจะจะนีละเรียชีคิดที่คิดเรีย ชีที่คิดเขาเวหมอกะเรียกดไลค์กดแชร์ละเรีย
ไหนด้วย
ชีโอชีก็เรีย โอเว
ฝีมือครับ
ชีโอชีก็เรียขอซอยแล้วโอเวละสาเวคือเกาะเรีย ให้ตีแล้วโอเว กำลัง เอาวูจ้าเลยวูจ้าเพื่ออาเพเต้ ให้เจเลยฝากกดไลค์กดละกดไลค์กดแชร์ละเลยเอาวิแต่พันจึงผม
ครับก็ฝากกดติดตาม พวกผมสองคนนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ